ค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Dasdydong ด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะดาก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการฟาร์มของสายอาชีพ mechanic นะคะ หรือว่าพ่อค้านะคะ ก็จะเป็นสายปาขวานแล้วก็ตั้งป้อมในการฟาร์มนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ดาจะพามาดูการฟาร์มของตัวละครของตัวนี้เลยนะคะ ก็พี่เขาเนี่ยจะฟาร์มราวๆวันหนึ่งก็คือจะได้อยู่ที่ 1,000 ถึง 1,400M นะคะ อันนี้ก็คือฟาร์มคนเดียวเนาะ ก็จะใช้เป็นการปาขวานกับตั้งป้อมในการฟาร์มนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามา test ในการฟาร์มพร้อมกันเลย แล้วก็มาดูเรื่องการกด skill ด้วยนะคะ รวมไปถึงการทำยังไงให้ป้อมแรงด้วยนั่นเองค่ะ กด skill ไหนก่อนหรืออะไรยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ดัดขอแนะนำ Easycard เติมถูก เติมไว สะดวกปลอดภัย 100% ดัดปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ที่ฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวดัดให้ดู EXP กันก่อนนะคะสำหรับ EXP ตัวนี้เนี่ยตอนนี้มีอยู่ที่ 1,420 แล้วกันนะคะ โอเค 1,420 ล้านนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลอง test ดูว่าจบเนี่ยจะ EXP เท่าไหร่นะคะอ่ะขั้นตอนแรกในการฟาร์มสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะยืนอยู่ประมาณมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Elder เนาะโอเคค่ะสำหรับการฟาร์มนะคะของตัวละครนี้เนี่ยก็จะวางป้อมไว้ทั้งหมด 3 มุมเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ตีมอนฝั่งนู้น มันจะอยู่จุดละ 2 ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมี 1 ตัวในการฟาร์มก็คือจะ set auto เป็น skill ปาขวานไว้นะคะปาขวาน 1 แล้วก็จะเป็น overclock นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น full buff นะคะ ซึ่งจะกด 1 ทีก็จะได้ทุก buff ของพ่อค้าที่เลเวล 6 นั่นเองค่ะ ก็จะมี 5 buff นะคะ อันนี้ Overclock นะคะ ก็จะเพิ่ม P damage ของตนเอง 15% แล้วก็จะเพิ่มค่า Heat หรือว่า Energy เนี่ย 25 แต้ม และทุกๆ วินาทีก็จะฟื้นฟู 5 แต้มต่อเนื่อง 5 วินะคะ ก็เป็น 50 แต้มนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น skill กดมือนั่นเองค่ะ ก็เวลาเรา set auto ไว้เนี่ย มันก็จะพอดีค่า heat จะ 100 พอดีเลยนะคะ พอรถเข็นหมดแบบนี้เนี่ย ก็จะทำการกด overheat 1 ที่ จากนั้นก็จะวิ่งไปตั้งป้อม แบบนี้ 1 จุดนะคะ แล้วก็ตรงบนนี้อีก 1 จุดค่ะ แล้วก็ข้างล่างอีกจุดหนึ่ง ประมาณนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวป้อมมันจะค่อยๆ อัปเกรดของตัวมันนะคะ อันนี้มันก็น่าจะเก็บพลังงานแล้วก็จะอัปเกรดคือถ้าขั้น 3 เนี่ย ก็จะสามารถตี one hit ได้นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ไวขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นขั้น 3 แล้ว ก็จะเป็น one hit แบบนี้เลย ส่วนตัวป้อมนะคะ ก็จะอยู่ทั้งหมด 90 วินะคะ ก็ประมาณ 1 นาทีครึ่งนะคะ มันก็จะพอดีกับค่า heat พอดีเลย ก็คือค่า heat จะเต็มปุ๊บ เราก็กด overheat แล้วก็ไปตั้งป้อมบนไปแบบนี้นะคะส่วนอันนี้จะเป็น buff ของบาดแดนนะคะ อันนี้ก็พี่เขาเอามาเต้นไว้เนาะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่ม EXP ให้กับคนที่อยู่ในวง buff นะคะ ก็น่าจะได้ประมาณ 10% นะคะ อันนี้ก็คือขั้น 3 ก็จะยิง 1 ฮิต ตอนนี้ค่า heat ก็คือเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวนี้น่าจะใกล้หมดแล้ว แล้วก็จะทำการวางป้อมวนไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ หมดแล้วก็กด overheat ต่อ จากนั้นก็วางไว้ 1 จุด จุดที่ 2 และจุดที่ 3 ค่ะ แล้วก็กลับมาที่เดิมแบบนี้ ก็คร่าวๆก็คือวนลูปประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำการกดคูณ 3 นะคะ เพื่อเดี๋ยวมาดู EXP ว่าได้เท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดู status กันคร่าวๆนะคะ ก็จะอัพเป็น Strength 99 AG 88 แล้วก็ Luck นะคะ หรือใครจะลองบิวมาลงเป็น Luck เพื่อที่จะเอาค่าคีอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ส่วน P Attack นะคะ ก็จะอยู่ที่ 18,000 ถึง 20,000 นะคะ แล้วก็ค่าขีนะคะ ก็จะอยู่ที่ 146 แล้วก็เด้งไป 176 นะคะ อันนี้น่าจะเป็น 30 ค่าคริ 30 น่าจะมาจากรูนด้วยนะคะ crit damage 30% ค่ะ PVE โบนัสจะอยู่ที่ 4,300 ค่ะ
ส่วนออฟแมวนะคะของพี่เขาเนี่ยก็จะเน้นเป็น charm นะคะ เพื่อเอาค่า cri ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าไอตัวป้อมมันสามารถที่จะ cri ได้นะคะ
มาดูเรื่องเซตอาวุธนะคะ เซตอาวุธก็จะใช้เป็นของตัวเซตบูมแรงนะคะ ก็คือตัวที่ auto นั่นเอง skill ปาขวานค่ะ จากนั้นนะคะเซตคลุมก็จะเป็นเซตวิ่งเซตตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะเอาค่า cri ด้วยนะคะ แล้วก็มีแรง damage 10% นั่นเองค่ะ แล้วก็จำนวนเพิ่ม crit damage ด้วยนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนการก็จะใส่เป็นตามขนาดธาตุเผาเลยนะคะของ Elder เนาะ ก็จะเป็นไฮด้านะคะ แล้วก็วัวนะคะ นี่มานะอันนี้ก็จะเป็นบาโฟแล้วก็ฟีโดล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมาเน่ากับโซฮีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกฮูกแล้วก็ใส่สวิปเมนติส1ใบนะคะ อีกข้างนึงจะเป็นโคโบนะคะ ก็เป็นครินั่นเองนะคะ ต่อไปมาดู skill ที่กดกันนะคะ ก็จะเป็น Overheat นะคะสำหรับการกด Overheat เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่ม damage P damage 65% ให้กับตัวเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเอามาช่วย boost damage ให้กับป้อมนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะไป combo กับ skill Nexus ตัวนี้นะคะที่ตัวนี้เลยนะคะ อัปเกรด Overheat นะคะ ก็เมื่อ Overheat จะเพิ่ม P damage เพิ่มขึ้นอีก 120% นั่นเองค่ะ ก็เราเลยจะกด Overheat ก่อน จากนั้นก็ตั้งป้อมนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของเฟืองนะคะ อันนี้ ก็จะไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเฟืองสนับสนุนของสายป้อมก็น่าจะไม่ค่อยมีนะคะสำหรับป้อมใหม่ ก็ใส่เป็น Holy Light Shield อันนี้ก็จะทำการเพิ่ม damage ให้กับตัวละคร 10%ค่ะ อันนี้จะเป็นเฟืองสนับสนุน skill บูมแมลงนะคะ หรือว่า skill ปาขวานนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ระยะการโจมตีเนี่ยบวก1นะคะ ก็คือตีไกลขึ้นนะคะ แทบจะไม่ต้องเดินนั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำให้ P damage reduction ของเป้าหมายลดลง 5% ทับซ้อนได้มากสุด 3 ชั้นนั่นเองค่ะ ก็ใส่อยู่ 2 อย่างนะคะค่ะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ rune นะคะ rune เนี่ยก็จะใส่เป็น weakness ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติมันก็คือจะเพิ่ม crit rate ให้กับตัวละครนั่นเองค่ะ ก็อันนี้ก็จะเพิ่ม crit rate 3%นะคะ มีผลต่อเนื่อง 10 วิต่อชั้นนะคะ ก็จะไม่ทับซ้อนกันนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะทำให้ crit rate ถ้าใครขาดก็สามารถหาเฟืองตัวนี้มาใส่ได้นะคะ ต่อมาอีกอันนึงก็จะเป็น Megaton ค่ะเลเวล10 แล้วก็อันนี้จะเป็น Overpower นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Starfall นั่นเองค่ะ ส่วน rune อาชีพจะเป็นตัวนี้นะคะ Anti Magic นั่นเองค่ะ ก็ของปลาขวานนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะคะ ก็จะมี Nebula นะคะ ก็จะเป็นสำหรับสายป้อมนั่นเองเดี๋ยวได้ให้ดูก่อนนะคะ ก็จะคือเป็น preset แรกอันนี้เลยนะคะ ก็เป็นสายป้อมก็ที่เลเวล 20 นะคะ ก็ทุกๆ 1.5 วินาทีตัวป้อมจะเพิ่มพลังงานให้กับตนเอง 1 ขั้นโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การอัปเกรดของป้อมเนี่ยไวขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ก็สามารถใช้กันได้นะคะ ก็จะทำให้ป้อมเนี่ยเป็นขั้น 3 ได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดู EXP กันเลยนะคะ ตอนแรกมีอยู่ 1,420 เนาะ ตอนนี้มีอยู่ 2ก็ได้มาทั้งหมด 1,202 ล้านนะคะ ก็จริงๆถ้าตัวนี้ของพี่เขาฟาร์มคือเขาจะฟาร์มได้น่าจะประมาณ 1,300 บวกๆนะคะ แต่ว่าซึ่งอาจจะเป็นเพราะแดดแบบกด skill พลาดด้วย overheat กดพลาดด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยจะได้น้อยกว่านิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการฟาร์มสายป้อมของอาชีพ Mechanic นั่นเองนะคะ แต่ก็เอามาแชร์ยังไงก็ขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะคะพี่ตู้เนาะที่ให้มาแชร์เกี่ยวกับว่าฟาร์มยังไงแชร์ skill อะไรต่างๆนะคะ ยังไงถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมด้วยนะคะ Easycard นะคะ เติมถูกเติมไวแดดปักลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ